สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับในวันนี้นะครับมีผลของการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามารายงานถึงความคืบหน้าของการปฏิบัติงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ไปที่ผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหนึ่งสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหนึ่งสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการก่อสร้างอาคารบริการน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ อัตราการผลิต สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงครับซึ่งดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมด สิบสี่ แห่งซึ่งผลของการปฏิบัติงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับณพื้นที่ของตำบลลิ้นถิ่นตำบลสากรนิคมอำเภอทองผาภูมิตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยและตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ มาติดตามความคืบหน้าของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างชอพัฒนาของหน่วยครับในการก่อสร้างอาคารวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตเส้นใยธรรมชาติบ้านคาในงานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนตามแผนการโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อเป็นการพัฒนาและต่อยอดของกลุ่มทำให้ชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้นและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นซึ่งผลของการปฏิบัติงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับณพื้นที่ของบ้านหนองโทงหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองพันจันทร์อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็นผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหนึ่งและหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสายงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ